ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย รวมใจของเราไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นับภพนับชาติ มากระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ที่เป็นความดีล้วนๆบุญล้วนๆมารวมตัวเป็นดวงบุญใสๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7กลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านั้น ให้หยุดใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบาย ให้หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งลงไป อย่างสบายสบาย ตรงกลางของดวงบุญใสๆที่สว่างไสวเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน และก็ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ซึ่ง อยู่กลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะ หยุดใจไปอย่างสบายสบาย นี่คืองานที่แท้จริงของเรานะ ที่ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติ มาเพื่อ ที่จะแสวงหาความหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ ซึ่งจะพ้นได้ต่อเมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ก็ต้องอาศัยหยุดกันนิ่งนี่แหละ เพราะนั้นต้องหมั่นฝึกฝน อบรมใจกันไปทุกวัน ฝึกไปเรื่อยๆ อย่าไปท้อถอย อย่าไปท้อแท้ ว่าทำไม เรานั่งเนี่ย มันไม่ได้ผล อย่างที่เราตั้งใจไว้ หรือเหมือนคนอื่นเขาบ้าง เราก็ต้องมา หันมาพิจารณาตัวของเราเอง อย่างจริงจังทีเดียวแหละ ว่าเราเน่ะ ทำถูกหลักวิชาไหม ค่อยๆทบทวนไป ตั้งแต่เริ่มการปรับร่างกาย การผ่อนคลาย การวางใจเบาๆ การไม่คาดหวังว่าเราจะเห็นหรือได้อะไร อย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยเราดูสิ ว่ามัน ถูกต้องไม่สมบูรณ์ แค่ไหนเนี่ย แล้วก็ดูว่าเราตั้งใจเกินไปไหมบ้าง หย่อนไปไหมบ้างก็มีตึงกับหย่อนอย่างนี้แหละ ถ้าปรับ ใจให้อยู่ในระดับ เป็นกลางกลางจริงๆแล้วต้องเข้าถึงทุกคน นั่งแล้วต้องมีความสุข แม้ ยังไม่ได้เห็นแสงสว่างภายใน หรือดวงธรรมภายใน ถ้าถูกต้อง ต้องมีความสุข ตั้งแต่สุขเล็กๆน้อยๆพอเป็นกำลังใจหรือเป็นรางวัลสำหรับการนั่งหลับตาทำสมาธิ เพื่อจะทำให้เรามีกำลังใจหรือปรารถนา ที่จะนั่งต่อไปหรือเปล่าเนี่ยสังเกตดู ถ้ามีมันก็จะเป็นไปเองเนี่ย เรามาดูตรงนี้ ว่าทำถูกหลักวิชาไหม ถ้าถูกหลักวิชามันก็ต้องได้ทุกคน กับเรามีความเพียร อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า ข้าวกล้าในนาเนี่ยแม้จะเขียวชอุ่ม ถ้าไม่หมั่นดูแลรักษามันก็ตายได้ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ใจเพิ่ง จะเริ่มต้นตั้งหลักได้ เหมือนเป็นกล้าอ่อนๆนออ่อนๆของธรรมะ เราได้ดูแล อย่างดี อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า ใกล้ชิดหรือเปล่า เหมือนปลูกต้นไม้เนี่ย ก็ต้องให้เงาของตัวเราเนี่ยไปทับต้นไม้ ทุกวันเลย แปลว่าต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด สนิทสนม แล้วก็หมั่นสังเกต จะได้พบเหตุแห่งความบกพร่อง แล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จ เนี่ยเราดูตรงนี้เนี่ยโดยย่อคือ ถูกหลักวิชาไหม ทำความเพียรสม่ำเสมอทุกวันหรือเปล่า อย่างน้อยก็สองประการนี้แหละ ถ้าทำถูกหลักวิชา สม่ำเสมอ เอาใจจดจ่อกันจริงจังอย่างนี้แล้ว ที่ไม่ได้เป็นไม่มี นี่คือข้อสังเกตของเรา ที่เราจะต้องสังเกตกันทุกวัน ถ้านั่งจริงแล้วต้องได้ผลกันทุกคน อย่างที่เราได้ยินได้ฟังประสบการณ์ภายใน ของผู้ ฝึกฝนใหม่นักเรียนใหม่ ซึ่งเขาก็ทำไปตามหลักวิชานั่นแหละ หลักวิชาซึ่ง บอกพวกเราทุกๆครั้งที่พบกัน เขาก็ทำตามนั้นแล้วก็ได้ผล มันจะผิดแผกแตกต่างไปจากนั้นไม่ได้ มันต้องทำอย่างนี้ อย่างที่บอกเอาไว้นั่นแหละ จึงจะเป็นทางลัดที่สุดเร็วที่สุดง่ายที่สุด สะดวกสบายที่สุดเลย เพราะนั้นเราปรับใจฝึกให้ได้ทุกสภาวะอากาศ จะหนาวจะร้อนจะอ้าว ฝนจะตกแดดจะออกหรืออะไรก็แล้วแต่ จะมีภารกิจเครื่องกังวลแค่ไหน ต้องฝึกให้ได้ ในทุกอริยบถ นั่งนอนยืนเดินฝึกกันไป เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย เราต้องพร้อมเสมอสำหรับการเดินทางไปสู่ปรโลก ด้วยใจที่ผ่องใส แต่ใจจะผ่องใสไม่เศร้าหมองก็ต้องอาศัยการฝึกฝน เราจะชะล่าใจไปทำตอนที่ เราใกล้จะหมดลมนั้นน่ะ ได้ชื่อว่าประมาท ชะล่าใจเกินไป ต้องฝึกไปนั่งนอนยืนเดิน ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรมนี้ให้มากๆนอกจากความสุข และความบริสุทธิ์ของดวงจิต ที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้วนะ ยังเป็น มหคตกุศล เป็นบุญใหญ่ ที่มากกว่าการสร้างถาวรวัตถุใดๆ ไม่ว่าโรงเรียนโรงพยาบาลโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้เนี่ย เป็นหนทางไปสู่มรรคผลนิพพาน ไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน เดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละจ้ะจึงเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ อย่าท้อถอย ฝึกไป ไปเรื่อยๆ ค่อยๆประคับประคองใจของเราเนี่ย ให้มันอยู่ในแวดวงของกาย มีปริมณฑลที่เรากำหนดไว้อยู่กลางท้อง เป็นปริมณฑลของใจ เป้าหมายคือฐานที่7ตรงนั้นแหละ ถ้าใจอยู่ในปริมณฑลนี้ ใจจะไม่แลบไป ดึงดูดเอาความทุกข์เข้ามา มันจะอยู่ในวงกายอยู่ตรงนี้แหละ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝน ถ้าเราทำเป็นแล้วหยุดนิ่งได้แล้ว กระทั่งถึง อย่างน้อยก็ได้ดวงธรรมใสๆ หรือองค์พระใสๆแม้เป็นกุศลนิมิตก็ตาม เราก็จะมีความสุขแล้ว โดยไม่ขัดแย้งกับภารกิจประจำวัน มันจะสอดคล้องกลมกลืนกับภารกิจประจำวันได้ คือ ภายนอกเราเคลื่อนไหว แต่ภายในเนี่ยเราหยุดนิ่ง เห็นดวงใสแจ่มทีเดียว หรือเห็นองค์พระใสแจ่ม มันจะทำไปด้วยกันได้ ไม่ว่าปากจะพูด หูจะฟัง ตาจะดู จมูกจะดมอะไร มือไม้เราเคลื่อนไหวก็ตาม แต่ภายในเนี่ยมันจะหยุดนิ่ง มันจะประสอดประสานกลมกลืนกันไปเลย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ระหว่างการหยุดนิ่งกับการเคลื่อนไหว ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ชีวิตก็มีพลัง มีประสิทธิภาพ ในการ ทำภารกิจทุกๆภารกิจ ไม่ว่าภารกิจในการศึกษาเราเรียน ในการทำมาหากิน และในการทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะสอดคล้องกันไปอย่างนี้ เหมือนผู้มีบุญในการก่อน อย่างท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี มหาวาสิกาวิสาขาเป็นต้น ท่านก็ มี ธุรกิจมากมาย แต่ภายในท่านก็เป็น กายธรรมพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคล ชัดใสแจ่มตลอดเวลา มหาวาสิกาวิสาขานะเข้าถึง กายทำพระโสดาบันนะตั้งแต่อายุ7 ขวบ แต่ต่อมาก็ครองเรือนมีภารกิจมากมาย มีลูกมีเต้า ลูกชาย10หญิง10ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับชีวิต และก็ยังเป็นกำลังสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกด้วย แปลว่า หยุดนี่แหละเป็น สิ่งที่สำคัญมาก ฝึกใจหยุดนิ่ง ถ้าภายในหยุดนิ่งข้างนอกเคลื่อนไหว ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงใหม่ไปในทางที่ดีขึ้น จะมีสิ่งที่จะช่วยให้เราได้วินิจฉัยตัดสินใจอะไร การคาดการณ์อะไรต่างๆก็ จะถูกต้องแม่นยำเพิ่มขึ้น จะมีส่วนที่ช่วยสนับสนุนให้เราเกิดความสุขและความสำเร็จในชีวิต นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องให้ความสำคัญ และก็ นึกถึงประโยชน์ของการทำสมาธิ ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวของเราได้ดีขึ้น ตั้งแต่หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนั่งนอนยืนเดินเป็นสุข ใบหน้าเราก็จะสดใส มีวรรณะ เหมือนมีรัศมีอยู่ในตัวอย่างนั้น เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของเพื่อนมนุษย์ คำพูดเราก็จะมีพลัง ทั้งประโยคเดิมแต่คำเดิม แต่ถ้าพูดมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความสมปรารถนา คำพูดนั้นก็จะสมปรารถนาไปด้วย ก็จะได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจ ว่า ถ้า เอาใจเราไปวางไว้ตรงนี้ก็ มั่นใจได้อะไรอย่างนั้นเป็นต้น กระแสความบริสุทธิ์ความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิ ก็จะขยายไปรอบด้าน จะขจัดสิ่งที่เป็นมลทิน ในบรรยากาศ ทั้งคนสัตว์สิ่งของ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ตามไปด้วย เราจะอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมได้ ควบคุมได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของ ให้เขาอยู่ในอาณาจักรแห่งความสุข ความเบิกบาน ไม่ว่าจะการเรียน การทำงานอะไรต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้น นี่จึงเป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องให้ความสำคัญตรงนี้ ฝึกไปเรื่อยๆอย่างสบายๆเราได้ยินได้ฟังผู้ที่เขามีประสบการณ์ภายใน มาถ่ายทอดให้ธรรมทานเล่าสู่กันฟัง พูดถึงการมีความสุข ในการได้ เข้าถึง ดวงธรรมภายในหรือพระภายในเมื่อใจหยุดนิ่งเนี่ย เราก็ได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว เพราะสักวันหนึ่งความเพียร อย่างถูกหลักวิชาที่เราทำต่อเนื่อง มันก็จะปรากฏเกิดขึ้น และเราเองก็จะเป็นผู้เล่าประสบการณ์ภายในนี้เนี่ย ให้แก่เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลก ได้ฟัง วันนั้นเราก็จะมีส่วนอย่างสำคัญในการสร้าง สันติสุขให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน ได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นี่คือเป็นสิ่งที่ เราจะต้อง สอนตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หยุดใจให้ใสๆก่อนที่เราจะได้สร้างมหาทานบารมีกันต่อไป หรือมารับของขวัญหรือมหาสุวรรณนิธิ เพื่อจะนำไป อธิษฐานจิต เพื่อจะได้นำมาหล่อ องค์พระแสนองค์แสนปลื้มในวันคุ้มครองโลก ต่อจากนี้ไปก็รวมใจให้หยุดนิ่ง เบาๆสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายเรา ให้ผ่อนคลาย ให้ใจเบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส คลายความผูกพันทุกสิ่ง แล้วก็หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่7ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ